รุ่นอายุ 30-39 ปีค่ะ ผู้ที่ได้ลำดับที่ 3 นะคะ คุณวีระพงศ์ ตะโกนอกค่ะทำเวลาไปที่ 15.55 วินาทีและเชิญด้านบน
เอาว่า64กิกเต็มอ่ะยังไง เต็มแล้วหนึ่งการ์ดอ่ะ
ลำดับที่ 2 ค่ะ คุณวัชรพล โคจันทร์ค่ะทำเวลาไปที่ 15 นาที 42 วินาทีค่ะ ลำดับที่ 2 ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
เอาไม้เอาขาลง
และลำดับที่ 1 นะคะ ฟันรันรุ่นอายุ 30-39 ปีค่ะ คุณธีรพล มงคลสิริค่ะเรียนเชิญณบนเวทีเลยค่ะ
อ๋อแล้วเขาจะมายืนบังไหม
และนี่ก็คือฟันรันนะคะผู้ชายนะคะฟันรันนะคะ 30-39 ปีค่ะ